นี่ไง รูปคุณพ่อกับย่า ตอนเป็นเด็กเห็นไหม คุณพ่อตัวเล็กนิดเดียวเอง
ใช่เราไปดูหน่อย
อืม อืม
ใช่ตอนที่พ่อเป็นเด็กไง
ค่ะเห็นไหม รองเท้าใส่ก็ขาดขาด เสื้อก็เห็นไหมเก่าๆ เห็นไหม นี่แหละ เห็นไหม
ดูเสื้อยาสิ
ใช่
เสื้อยาสวยไหม
ครับ
แต่เสื้อพ่อรอไหม
หล่อนิดเดียว <laughs> หล่อไหมเรา
แต่รองเท้าพ่อมีแต่แตะแต่ไม่มีรองเท้าอันใหม่เลย
เอารองเท้าแตะ ครับ ไม่มีตังค์ไงครับ ตอนนั้นไม่มีตังค์อะไรเลย
แล้วก็ไม่มีชื่อคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ พ่อคุณพ่อไม่มีตังค์ไง ตอนนั้นนะ ไม่มีตังค์ซื้อเลย ไม่มีขนม ไม่ ไม่ได้กินขนมเลย ไม่มีของเล่นเลยนะ
พ่อเป็นแต่เพชรซื้อ
เวลาน้องเพชรจะซื้ออะไรอ่ะ เห็นไหม
แต่
ต้องคิดนะครับลูก
ครับ
ครับ ต้องประหยัดด้วยนะครับ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ เป็นเด็กดี
แต่ถ้าตอนโตเราไม่จะไปทำงานด้วย
เหรอครับ ทำงานไปทำไมอะครับลูก
หรือไปจะไม่ไปก็ได้ไปจะอยู่กับน้องด้วย
เหรอ เหรอครับ ถ้าทำ
แล้วไปจะดูแล
ถ้า ถ้าดูแลใครอะครับลูก
ดูแลน้องบ๊อบพาย
อ๋อ ดูแลน้อง
เพชรจะโตเป็นพี่ไงเพชรไม่ไปไปไหนเพชรแค่เพชรโตโตเหมือนพ่อ
เหรอครับ ครับ
ไงเราแต่เราเพชรไม่ไปนะเราไปจะเราไปเราไปจะเล่นกับพ่อพายด้วย
ครับ เหรอครับลูก แล้ว ถ้าน้องเพชรโตคุณพ่อก็จะแก่ เข้าใจไหม
เอาแล้วพ่อแก่เร็วจัง
เอ้า ถ้าเกิดนานไปน้องเพชรโตเหมือนคุณพ่อเห็นไหม ตอนคุณพ่อเป็นเด็กเห็นไหม แล้วตอนนี้คุณพ่อโตแล้ว ย่าก็แก่แล้ว ย่าตอนนี้แก่มากแล้วนะ คุณพ่อก็เหมือนกัน ถ้าเกิดนานไปน้องเพชรโตขึ้นใช่ไหมล่ะ คุณพ่อก็ต้องแก่ลงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับลูก นั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ทำไมอะครับ ไม่อยากให้คุณพ่อแก่หรอ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณพ่อก็อยู่กับลูก แก่ก็อยู่กับลูกได้เลยครับลูก มันหักคอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้องนะ คนเก่งนะ พ่อก็อยู่กับลูก ไม่อยากให้คุณพ่อแก่ใช่ไหมคุณพ่อเข้าใจแล้ว โอ้รักพ่อเหรอครับลูก โอเคโอเคโอเค หนูรักคุณพ่อใช่ไหมครับ รักคุณพ่อไหม เขาเป็นเด็กดีนะ ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เด็กหน่อยเขาก็มีความรู้สึกด้วยพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไร ต้องเป็นเด็กเก่ง ต้องเป็นเด็กเก่ง คุณพ่อเข้าใจ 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 ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร น้องเพชร ถ้าไม่อยากให้คุณพ่อแก่ น้องเพชรก็ต้องช่วยดูแลคุณพ่อด้วยนะครับลูก โอเคไหม เออ นั่นแหละ ไม่อยากให้คุณพ่อแก่ น้องเพชรก็ดูดูแลคุณพ่อ เข้าใจไหมครับลูก โอเค อ่ะ เช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาคุณเก่ง เอ็นดู
อืม
ครับคุณพ่อเข้าใจคุณพ่อเข้าใจคุณพ่อเข้าใจละเข้าใจละรักพ่อเหรอครับลูกรักมากไหมรักมากโอ้คุณพ่อก็รักลูกครับ
อืม
อืมไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้คนเก่ง <laughs> ไหนทุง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 เอาดูเอารูปไปวางไว้ให้หน่อยรูปวางไว้ตรงนั้นเด็กหน่อยนี่อย่าว่ามีความรู้สึกเด้อเจ้า <laughs> ไหนทุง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 โอ้ทุงทุงทุงอันนี้ใครซื้อให้นะ
พ่อ
พ่อเหรอครับลูก
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยว
พ่อสั่งตัวอื่นให้แต่ตัวที่ที่มันเป็นมาจากจีนอ่ะแต่มันไม่มา
อ๋อ ที่มันมาจากจีนเขาเขาไม่ส่งมาครับเพราะว่ามันไกลมากเลย
ใช่ครับ มันมันเอาไปมันอยู่มันอยู่ที่ที่มันอยู่สูงมากใช่ไหม
ใช่มันอยู่ไกลมากเลยกว่าเขาจะส่งมาผ่านใส่เครื่องบินหรือว่าใส่เรือมามันมันไกลมากเขาเลยมาส่งไม่ส่งมาครับลูก
เขาเขาโยนทิ้งหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่เนี่ยเห็นไหมของเล่นเนี่ยมันแพงเดี๋ยวถ้าเกิดคุณพ่อซื้อเยอะๆคุณพ่อก็ต้องตังค์ก็ไม่มีก็ต้องไปทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าคุณพ่อไปทำงานคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่กับลูกเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ก็พยายามลดลงนะลูกนะซื้อน้อยลงได้ไหมได้ไหมครับกินน่ะคุณพ่อไม่ได้ว่านะ
พอแล้ว
ของกินน่ะกินได้เลยแต่ว่าของเล่นเพลาๆลงนะเบาลงนะลูกนะ
ครับ
ครับถ้าเกิดรักคุณพ่อนะก็ต้องเชื่อฟังนะครับลูก
ครับ
ไปโรงเรียนก็ต้องตั้งใจนะครับเก่ง
เนี่ย
ครับ
พ่อแต่
ครับไม่อยากให้พ่อแก่โอโอเคถ้างั้นคุณพ่อไม่แก่ก็ได้โอเคไหม
โอเค
ครับแต่ว่าลูกก็ต้องช่วยคุณพ่อทำงานด้วยนะถ้าโตขึ้นนะ
ครับ
ครับโอเค โอเคโอเคคุณพ่อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว <laughs> น้องเพชรต้องเป็นอินฟูอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้ถ่ายคลิปแล้วก็เราจะมีรายได้แล้วก็มีรายได้แล้วก็ถ่ายคลิปได้แล้วก็มีรายได้น้องเพชรก็มีเงินเยอะถ้าน้องเพชรมีเงินเยอะแล้วน้องเพชรจะทำไงอ่ะทีนี้หึน้องเพชรจะทำไงเอาไปเก็บที่ไหนอ่ะลูกถ้ามีเงิน
ที่บ้าน
ที่บ้านให้ใครอ่ะให้ใครเก็บ
เก็บ ให้ให้เพชรเก็บ
ให้เพชรเก็บเก็บเองเหรอครับลูก
ใช่ครับแต่
เอา
แต่พ่อต้องให้พ่อต้องบอกเพชรด้วยนะว่าเก็บตรงไหน
พ่อ โอ้ได้ได้ได้โอเคคุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อสอนนะวิธีการนะลูกนะ
ตอนที่เพชรจะไปทำงานด้วยอ่ะ
วิธีการ ได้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 
เพราะแต่ถ้าพ่อร้องเพลงเสร็จแต่พ่อก็แจกเงินให้เพชรนะ
ได้ครับโอเคแต่ลูกก็ต้องช่วยคุณพ่อถ่ายคลิปด้วยนะครับลูก
ครับ
โอเคไหมสัญญาสัญญาเออเก่งมากเก่งมากเลยนี่โอ้ยอย่ากดนะ เออเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายอยู่คุณพ่อถ่ายอยู่ยังไม่เสร็จเลยไม่ใช่แบบนี้ต้องเอาแบบนี้สิเออแบบนี้แบบนี้นี่เห็นเห็นไหมคุณพ่อถ่ายอยู่ไหนลองสวัสดีครับหน่อยสิ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับลูก
น้องเวสครับ
โอ้ครับ
ใช่ครับ
น้องเพชรเรียนอยู่ชั้นไหนอะครับอยู่อนุบาลอะไร
ชั้นสามครับอนุบาลสามเป็นโตให้เริ่มโตนะครับ
อนุ โอ้ เพชรเริ่มโตแล้วครับโอ้
ที่อนุบาลสาม
เหรอครับ
แต่เพชรไม่ทำร้ายใคร
ไม่ทำร้ายใครแล้วใช่ไหมครับลูก
ครับเพชรโต้แล้วแต่เพชรไม่ทำร้ายใครหรอก
โอ โอเคครับเก่งมากเลย
ไม่ทำร้ายพ่อด้วย
<laughs> ครับผมเพชรรักคุณพ่อเหรอครับลูก
ใช่ครับเพชรไม่ทำร้าย
โอ
เพชรไม่ทำร้ายพ่อ
้ ครับ
ไม่เพชรไม่เหมือนหมี
<laughs> ไม่เหมือนหมี
ใช่ไม่เหมือนหมีนะเพชรเป็นแค่คนมนุษย์
อ๋อมนุษย์เหรอครับลูกอันนี้คือต้องจำนะครับลูก
ครับ
ต้องจำเวลาเรียนเวลาครูสอนก็ต้องจำ
ลูก ลูกลิง
ไหนลูกลิง
พา ลูกลิงผ่านมากลายเป็นกลายเป็น
กลายเป็นอะไร
ลิงลิงแบบผอมๆเนี่ยที่เป็นมีหางอ่ะ
เหรอครับลูก
ใช่ครับ
โอ้น้องเพชรดูที่ไหนอะครับ
ที่ในทีวีครับ
อ๋อต่อไปอะ
แล้วแล้วมันก็กลายเป็นคนทีนี้
อ๋อมันพัฒนาการใช่ไหมที่น้องเพชรพูดใช่ไหมตอนแรกจะเป็นลิงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับว่าพัด ใช่
แล้วก็พัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆวิวัฒนาการขึ้นไปกลายเป็นคน
แล้วก็กลายเป็นไดโนเสาร์แล้วก็กลายเป็นคน
โอ้โห
ตัวเล็กตัวเล็กลงแล้วก็กลายเป็นคน
โอ้เยี่ยมมากเลย
แต่แบบไม่เหมือนกอซิลล่านะกอซิลล่ามันจะเป็นปลา
โอ้เหรอครับลูก
แต่มันแปลร่างกายเป็นคนไม่ได้
ทำไมอะครับ
มันไม่ได้อยู่ในโลกโลกอื่นมันเป็นปีศาจปีศาจใต้ทะเล
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่ามันอยู่โลกอื่นเป็นปีศาจ
แต่ซีแต่ซีอีเตอร์ก็ดูดคนเข้าไปได้นะ
<laughs> ซีเตอร์เข้ามานะครับทุกคน
ซีอีเตอร์ไม่
หรอ
ซีอีเตอร์กินคนได้มัน
เหรอครับ
แต่ไม่มีปีก
หรอ
ปีกเล็กๆแค่นี้เองแต่ก็บิน้ได้เหมือนเดิมถ้ามันตัวใหญ่
โอ ครับโอเคโอเค
บินได้
โอเค
บินได้ออกจากโลกก็ก็บินไปเลย
โอ้เดี๋ยวคุณพ่อจะถามว่าต่อไปนี้ไปโรงเรียนจะตั้งใจเรียนไหมอะครับลูกตั้งใจเรียนไหมตอบหน่อยสิตั้งใจไหม
ไม่รู
เอารักคุณพ่อไหมถ้ารักคุณพ่อก็ต้องตั้งใจนะ
้ ครับ
โอเคเก่งมากเยี่ยมเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับด้วยลูก
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อืม
ตึงบ๊ายบาย